ที่สะพานตากสินนะครับ
นกเหนียวว่ะ นกเหนียวว่ะพี่น้องคือมันมีแต่นกแรกเนาะ
สะพานตากสิน จอดแวะถ่ายรูปก่อนกลับ ครับผม แล้วบรรยากาศฝั่งนู้นก็จะสว่างสว่างหน่อยแต่ฝั่งข้าง หลังเนี่ย มาดูบรรยากาศข้างล่าง บรรยากาศดีๆลมแรงเย็นด้วยมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ไม่ฝนโอเคเดี๋ยวได้เวลาไปต่อแล้วครับผม จุดชมวิวเนินนางพญาครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันแล้วบรรยากาศมันก็ ดีอยู่ นะครับ เรา ไปข้างบนกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวไปข้างบนกัน ไป บริเวณนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น สุดขอบน้ำทะเล น้ำทะเลเป็นสีเขียวมรกตด้วยณตอนนี้ เป็นวิวที่สวยนะ โอเคหลังจาก เก็บภาพเรียบร้อย แล้วก็ ร้อนไหมดูช่างภาพเราหาร้อนไหม
ไม่เคยร้อนเลยครับไม่ครับ
ไม่เลย <laughs> ไม่แบบไม่เลยอ่ะ
ไม่
นะครับ โอเค มีหมึกช็อตด้วย โอเคครับ หลังจากเก็บ ภาพบรรยากาศแวะถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยว ไม่ไหวแล้วครับ ลูกพี่บอกให้เดินทางต่อแล้ว มันร้อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นรถกัน ขึ้นรถไปรอ รวมพลเดินทางกันต่อครับ ไปหาข้าวเที่ยงกิน โอเค ไว้เจอกันครับ